สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง อาร์ ฟอร์ดปทุมอยู่ หรือที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถ Ford Ranger ทุกรุ่นนะคะ วันนี้เดี๋ยวอาจะพามาดูชุดแต่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น wildtrak นะคะ สีเทาดำค่ะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 132,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดชุดแต่งกันเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรกับลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดกันจากตัวทางด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะอาก็ได้แปลงหน้าเป็นชุดหน้า F150 spider ให้กับลูกค้าไปนะคะ ในส่วนตัวเดิมนะคะ ตัวกันชนหน้าตัวเดิมที่ติดมากับรถอาถอดคืนลูกค้าไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะอาก็เปลี่ยนตัวกระจังหน้าเป็น FORD Ford นะคะ เป็นตัวสีขาวตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ มาพร้อมกับไฟ LED ให้นะคะ ตัวนี้3ดวงเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัว C นะคะ ไฟตัวนี้เป็นไฟวิ่งกลางวันค่ะ ในรุ่นตัว Ford Ranger Wildtrak ของเรานะคะ จะมีเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะคะ ทั้งหมด 4 จุดค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ค่ะ อันนี้เราก็ถอดมาติดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปเลย ก็จะเป็นตัวชุดไฟหน้ามัสแตงนะคะ มาพร้อมกับวงแหวนตัวครอบวงแหวนนะคะ สี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ไฟตาแดงนะคะ ส่วนไฟลูกค้าอยากได้เป็นตาแดงตาสีฟ้าหรือตาสีเขียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าระบุเลยค่ะ อันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นตาแดงนะคะอาก็จัดให้ค่ะ ติดเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดครอบไฟหน้าค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ ที่มีขนาด 6 นิ้วค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวซุ้มล้อตัวนี้จะติดมาพร้อมกับตัวชุดหน้า F150 Spider เลยนะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์ AT2 ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 265 นะคะ 6/65 R18 นะคะ ลายแม็กลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหน ก็สามารถที่จะระบุกับอาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงกันหน่อยนะคะ นี่จ้า จะเป็นตัวสกู๊ปหน้าฝากระโปรงทรงแรดนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปใหญ่เต็มฝากระโปรงเลยค่ะทำสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ พร้อมกับตัวแรดนะคะ ตัวแรดตัวนี้ก็ทำเป็นสีขาวนะคะ เพื่อที่จะให้แมทกับตัวกระจังหน้า FORD Ford ของเราสีขาวค่ะ อันนี้ลูกค้าก็ออกแบบมาเองเลยนะคะ ก็จัดให้ตามใจลูกค้าทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ติดเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นตัวสติกเกอร์คำว่า Raptor นะคะ บนฝากระโปรงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟิล์มกันนะคะ ฟิล์มคันนี้ก็ติดของ American Auto Film นะคะบานน่าจะอยู่ที่ 60% แล้วก็รอบคันก็จะอยู่ที่ 60% นะคะ ความหนาบางของฟิล์มลูกค้าสามารถระบุได้เลยค่ะว่าอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ทางด้านบนนะคะ ตัวชุดราวหลังคาไม่ได้ติดเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าในรุ่น Ford Wildtrak ของเราจะมีตัวราวหลังคาที่ติดมาจากโรงงานแล้วนะคะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้ไปก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ คิ้วกันสาดนะคะ ติดให้ทั้ง4บานเลยค่ะ แล้วก็จะติดเป็นตัวครอบแก้มโลโก้ให้ไปนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ เพราะเดิมๆในรุ่นนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ที่มาจากโรงงาน อันนี้ในส่วนของตัวครอบนะคะ ไฟเลี้ยว ตัวนี้เป็นไฟ daylight นะคะ เป็นไฟวิ่งค่ะ ในรุ่นตัว Ford Ranger Wildtrak ของเรานะคะ ก็จะมีไฟตรงนี้นะคะ เป็นไฟสองทางค่ะ ขับรถเวลาในตอนกลางคืนมาเราเปิดประตูนะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสองทางให้นะคะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นตัวเบ้ากันรอยนะคะ ติดให้ทั้ง4บานเลยค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสติกเกอร์นะคะคำว่า Raptor ค่ะ ลายสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ หรือสามารถที่จะออกแบบได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนยังไงก็จัดให้ตามใจลูกค้าได้นะคะ มาดูในส่วนที่อาติดเพิ่มเติมค่ะ ตัวนี้นะคะ ถอดตัวบันไดข้างตัวเดิมคืนลูกค้าไปนะคะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัวชุดบันไดข้างทรงแรปเตอร์ให้กับลูกค้าไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ติดเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ สติกเกอร์แรปเตอร์ทางด้านข้างนะคะ คันนี้ไม่มีลายสาดโคลนนะคะ เน้นแค่เป็นตัวหนังสือค่ะ ในส่วนทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว sport bar ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ จะเป็นสีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับตัวคาดสีส้มนะคะ ในส่วนตัวคาดสีส้มตรงนี้ ถ้าลูกค้าไม่อยากได้ก็สามารถที่จะแกะออกได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนสติกเกอร์ค่ะ ที่ติดออกมา ที่ติดเข้ามาค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของท้ายกระบะ ตัวนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์เดิมๆที่ติดมากับรถนะคะ ที่อาถอดคืนลูกค้าไป ตัวแผงกันชนทางด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีตัวบันไดข้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางด้านหลังกันนะคะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้อาได้เปลี่ยนไฟท้ายให้กับลูกค้าไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นใส่เป็นไฟ LED ให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ แล้วก็ติดตัวเบ้ามือจับแบบปลายดาบที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ ในรุ่น Ford Ranger ตัว Wildtrak ของเรานะคะ จะมีกล้องมองหลังนะคะ ที่ฝังอยู่ในโลโก้ Ford ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์คำว่า Raptor ตัวใหม่ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ลูกค้าอยากเปลี่ยนฟอนต์นะก็จัดให้ค่ะ นี่นะคะ ในส่วนที่ติดเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกันชนหลังเหล็กของ Hamer นะคะ มาพร้อมห่วงสีแดงนะคะ ยังคงมีตัวเซ็นเซอร์หลังอยู่นะคะ 4 จุดค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ทางด้านหลังค่ะ จะมีทั้งกล้องถอยแล้วก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์ให้นะคะ ในรุ่น Wildtrak ของเรา แล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ นี่ค่ะ กันชนหลังตัวเดิมมาก็ถอดคืนลูกค้าไปนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูในส่วนของตัวภายในรถนะคะ ในส่วนของตัวภายในรถนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะอยู่ที่ 2.0 ลิตรค่ะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ 10 สปีดค่ะ จะมีหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็น Sync 3 นะคะ ใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยค่ะ รองรับโทรศัพท์ได้ทั้ง ตัว Apple CarPlay และตัว Android Auto นะคะ ได้ทั้งพวกตระกูลของ Samsung แล้วก็ตระกูลของiPhone นะคะ หรือว่า Oppo ก็ได้นะคะ Huawei ก็ได้ค่ะ รองรับได้หมดเลยนะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีส้มค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ส่วนปุ่มทางด้านซ้ายนะคะ จะควบคุมทางด้านหน้าจอและเครื่องเสียงค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนปุ่มทางด้านขวานะคะ จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัดค่ะ ชุดคอนโซลของเรานะคะ หุ้มหนังค่ะ เดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีส้มนะคะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ เบาะนะคะของเราจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีตัวคาดสีส้มตรงนี้อยู่ด้วยนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ระบบการเปิดปิดของไฟนะคะ ก็จะเป็น ออโต้นะคะ สามารถตั้งระบบได้ค่ะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ตัวที่จะเปิดตัวห้องเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่แหละค่ะ กดขึ้นมาปุ๊บนะคะ ฝากระโปรงหน้าของเขาก็จะเปิด เดี๋ยวเราออกไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ จะมีตัวเหลืองๆอยู่ตรงนี้นะคะ เราต้องเลื่อนตัวนี้ออกนะคะ ถ้าเราไม่เลื่อนตัวนี้เราจะดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนะคะ อันนี้อาก็เลื่อนแล้วนะคะ เปิดได้ด้วยมือเดียวเลยนะคะ เพราะว่าใน Ford ของเราทุกรุ่นนะคะ จะมีโช้คอัพฝากระโปรงให้ค่ะ นี่นะคะ ในรุ่น Ford Ranger ตัว Wildtrak ของเรานะคะ จะมีแผ่นกันความร้อนให้ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เรารับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนะคะ ให้ 10 ปีนะคะ 150,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็อะไรทุกอย่างที่มาจาก Ford นะคะ เรารับประกันให้ 3 ปีแสนโลค่ะ ยกเว้นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะคะ ตัวนี้เรารับประกันให้แค่ปีเดียวค่ะ อายุการใช้งานก็ประมาณ 2 ปีกว่านะคะ ในส่วนทางด้านขวานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ไฟฟ้าระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ในส่วนทางด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกของเหลวค่ะ การเข้าศูนย์เช็คระยะของเราครั้งแรกนะคะ จะอยู่ที่ 1 ปี 12 เดือนนะคะ หรือว่า 15,000 กิโลนะคะ แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนนะคะ เรามีฟรีค่าแรงช่างให้ทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของตัวเครื่องนะคะ และก็การรับประกันของเรา เดี๋ยวอาจจะพาไปดูชุดแต่งรวมๆรอบคันกันต่อจ้า
เป็นไงบ้างคะดูรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร 099-222-9244 นะคะ หรือว่าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถยิงบาร์โค้ดหาอาได้เลยนะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้าย ตัวนี้นะคะจะเป็น QR code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์กับอาได้เลย ชุดแต่งทั้งหมดนะคะอาแต่งให้ฟรีรอบคันค่ะ ถ้าโดนใจหรือไม่โดนใจยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ